ต่อแม่
ไปไหนวิน
ไม่รู้
ไปอยู่สวนครับ
อยู่สวนคาเฟ่เหรอ
อยู่สวนคาเฟ
อ๋อ อยู่ตรง่เขาเขียวนี่เองใช่ไหม
ใช่ไป
โอเคป่าไปกินกาแฟสักแก้วเนาะ
กัน
ครับ
ถึงแล้วนะคะ ทางเข้าอยู่สวนค่ะ
ไปกินกาแฟกันสักแก้วไปให้อาหารม้ากัน
เอ่อ ไปเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
เรียบร้อยนะครับ อยู่สวน คาเฟ่แคมป์แอนด์ฟาร์มเหรอโอ้ยน่าร่มรื่นมากเลยนะ ดู ดูนี่เจอลิงแล้วหนึ่งตัวสองตัว โอ้ยดูดิ วินมีบ่อน้ำด้วยวิน ว้าวน่านั่งเล่น
อันนี้เราดูในในรีวิว
ใช่นะมีที่นั่งตรงนั้นเห็นไหม อ๋อเขาเป็นบ้านหลังเล็กๆนี่ไงมีที่นั่งเห็นไหม บ้านเล็กๆอยู่ในสวนอ๋อวิบ้านสวย เฮ้ยอะไรอ่ะ วินนั่งนั่งยองนี่นั่งยองนั่งยองวินนั่งยอง นั่งยองเออเนี่ย แม่แม่ถ่ายรูปนี้หน่อยดิ เออเข้าไปข้างในกันครับ แม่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 อ่ะ อ่ะปิดประตู อ่ะวินสั่งเลยลูก แม่ แม่มีไข่ไก่ด้วยนะแม่ นี่ไข่รูปไข่ไก่ เออโอ้น่านั่งนะนี่ แม่ แม่ แม่ไม่เอาตรงนี้เหรอ เนี่ยนั่ง นั่งตรงนี้มีที่ให้เหมือนอะไรเหมือนเหมือนเป สิแม่ลูกสั่งอะไรมา พี่วิน พี่วิน โอ้พี่วินพี่วินพี่วินไปเดินบนสะพานหน่อยพี่ พี่วินโยแม่ดูเด็กนู่นนู่นขึ้นสะพานนู่นวิน เออนั่นละแม่ โอ้สูงอ่ะ หายไปไหนเนาะเด็กหายไปไหนวะ <laughs> มันนอนอยู่นี่ <laughs> วินไปช่วยแม่บนสะพานหน่อยเร็ว นู่นไปแล้ว
ของแม่ลงไว้นะ
แม่เก๊กสวยใหญ่ดู เออน่านั่งน่านั่ง เห็นเขาว่ามีให้อาหารม้าด้วยนะแต่วันนี้รู้สึกม้าไม่อยู่ เนี่ยตรงเนี้ยเป็นฟาร์มม้า แต่ไม่มีม้า เนี่ยรถไม่เยอะวันนี้วันเสาร์รถไม่เยอะนะ โอ้ยจุงแม่ข้ามสะพาน ระวังเลย เหมือนฝนจะตกเลยนะเนี่ยเนาะ อากาศเย็นสบายดี ลมเอื่อยๆไหนดูคุณแม่ที่คุณแม่ทำอะไรคะ วิวนะ เนี่ยมานั่งตรงเนี้ยชิว มานั่งกินคนเดียวแอบซุ่มอีกแล้ว
ถือมาถ่ายจนแบบ <laughs> ไม่ยอมกินสักทีลูก
อ่ะอ่ะ โอเคโอเครีบกินเสีย
โอ้ไปไหนกันแล้วพ่อลูก อ้าว นอนก็อยู่ตรงนี้เองหลับแล้วเหรอ โอ
รับรับรับ
้ นอนกลางแดดเลยเนาะ เปรี้ยงเลยปลาคาร์ฟเต็มเลย ป้า
อ่ากลับแล้วนะคะกินกาแฟเสร็จเรียบร้อย หนึ่ง แก้วอ่ะคุณแม่ถ่ายรูปไม่เสร็จเนาะเนี่ยวิน ป้าชอบอันนี้มากเลยอ่ะวิน วิน เนี่ยลิโดใครหล่อจังเลยเนี่ยนี่ ไง ฮะยินดิอย่าอย่า เฮ้ยวินวินวินหันมา ไอ้เหมือนเราลงหน้าปกอะไรสักอย่างไงเนาะ นี่อันนี้ก็อีกมุมนั่งนะมา ไป เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินโรงแรมแล้ว อยู่ศรีราชานี่แหละใกล้ๆใกล้ๆอุ้ยไม่ตายนางแบบวิน
นี่เดินมาช้าๆลูกมาหาแม่
อุ้ยอยากให้เดินไปเลยแม่
เดินมาได้มา
เดินได้เหรอ
ได้สบาย เก่งอยู่แล้ว
โอ้ย
อ่ะนั่งนั่งลง
น้ำตก
อ่ะ หนึ่งรูปหนึ่งแชะแล้วกลับแล้วนะ เมื่อกี้กำลังจะกลับนะหันเหลือบมาเห็นอุโมงค์ อ่ามองไม่เห็นอุโมงค์อ่ะดิ เดี๋ยวพาเข้าไป เฮ้ย อุโมงค์
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถอยหลังมาก่อน
ทำเหมือนถ้ำเลยนี่ นี่ นี่
นี่มีปลาด้วยมิน
อ่า นะ
สวยมีปลาตัวน้อยๆนะ
เด็กชอบเลยแหละแบบเนี้ย
มาแล้ว
ออกได้ไหมทางนู้นอ่ะ
ได้ นี่เขาเป็นวนไง
นี่มีน้ำตก น้ำตก เวียนมาทางนี้ลูก เวียนทางนู้นออกไม่ได้ออกทางนี้ เร็ว
ผ่านแล้วนะ
ออกทางนู้นออกทางนู้น มาวินออกไปเลย ออกแล้วกลับจริงแล้วไป เห็นรูเห็นถ้ำเลยมุดซะหน่อยขอมุดหน่อย อ่ะแม่ แม่
บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตามน้องวินวินแฟมิลี่กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปไหนต่อ
เดี๋ยวจะไปโรงแรมค่ะ
โรงแรมแปซิฟิกพาร์คศรีราชานะคะไป
ค่ะ